โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Ro Fruits สองอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็จะมาสอนหานะครับหมัดแวมไพร์ซึ่งบอกเลยว่าหาโคตรง่ายนะครับผมแล้วก็นะครับอย่างแรกเลยให้ทุกคนไปที่ เมืองแรกนะครับโอเคให้ทุกคนตามมาเลยนะครับไปตรงโซนของโจโจ้นะครับ ก็มาตรงนี้นะผมทุกคนก็จะเห็นถ้ำใช่ไหมเนี่ยครับ มันจะมีไอจุดสีแดงเนี่ยติ๊กบอกไว้อยู่นะผมเนี่ย ก็เข้าไปในเลยผม โอเคครับนี่ก็เป็นเมืองใหม่นะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วผมไม่ได้พาดูว่าผมไม่รู้นะครับ อัน <laughs> นี้เป็นเมืองใหม่นะครับอ่าแล้วก็ให้มาตรงนี้นะผมโอ้ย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  <laughs> แล้วก็ให้มาคุยกับดีโอตรงนี้นะครับผมอ่า ทุกคนครับ เห็นไหมครับอันแรกครับทุกคนเห็นปะใช้หนึ่งหมื่นนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้สองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะแต่ว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้สินะครับ ก็สามารถมาคราฟได้นะผมประมาณนี้นะโทเค็นมือหนึ่งกับเอ่อเลือดอีกหนึ่งพันอันนี้ยังไม่มานะพรุ่งนี้ไม่มานะ โอเคมาเรามาลองเลยละกันนะผมหมัดแวมไพร์นะผมก็เป็นประมาณนี้นะครับมีหมดสาม skill นะผม skill แรกนะครับใช้มาได้ที่เอ่อประมาณสักหนึ่งนะแล้วก็ห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะผมอ่ะเริ่มที่ skill แรกเอ้ยเดี๋ยวผมมาดูที่เอ่อต่อยธรรมดาก่อนละกันอ่ะนี่ต่อยธรรมดานะครับ ประมาณนี้โอ้เจ็บจังวะโอ้มันต่อยมันต่อยโคตรเจ็บเลยอ่ะ skill Z นะผม นี่ครับอืมอืมอืมค่อนข้างรุนแรงนะต่อไป skill X นะครับผม นี่ครับ เป็นการปล่อยฝนเลือดนะผม ก็เจ๋งดีมั้ง <laughs> มั้งนะอ่ะต่อไป skill ท้าย skill C นะครับ ฟฟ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 ฟอืมอืมฟอ วิวอต ดึงเลยกระชากอืมอืม อืมนะครับหมัดก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย skill X เลยฝนเลือด โอ้ก็ค่อนข้างแรงให้ได้อยู่นะแต่มันค่อนข้างค่อนข้างแบบตกมั่ว นี่ไงยิงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่เลยอืมโอ้ย กูไม่ตาย โอเคครับนะคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้แล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะใครชอบฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกูไอ้น้องรัก เฟี้ยวไอ้สัตว์เฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอนี่ดูดเลือดเลยอืมอืมกระแทกกระแทกจนตาย